เอยโยเพื่อนๆสวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับเดี๋ยวผมพาสอนการ Fast Travel นั่นเองนะเพื่อนๆแล้วก็การย้ายรถนะแบบโดยเวอร์ชั่นใหม่เลยนะครับผมใครที่เล่นภาค Legacy อยู่นะครับผมจะทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครได้เล่นภาค Enhanced อยู่นี่คือทำได้แล้วนั่นเองนะเพื่อนมาดูนะครับว่าทำยังไงกันบ้างนั่นเองนะเพื่อนนะมาดูระบบกันนะครับอย่างแรกวิธีการ Fast Travel ง่ายๆเลยนะครับผม basic เนี่ยเอาภาค Legacy ก่อนนะครับคือ Legacy หรือว่า Enhanced เนี่ยก็สามารถทำได้ก็คือที่ Garment Factory นะครับแล้วเราก็เลือกไปที่โรงรถนั่นเองนะเพื่อนเวลาเราเข้ามานะครับแต่เราจะเข้าข้างหน้าหรือว่าจะเข้า ข้างๆก็ได้นะเพื่อนๆสำหรับไอ้ Garment Factory นะครับเข้าไปที่โรงรถได้เลยนะครับพอเพื่อนๆเข้ามาที่โรงรถแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆเดินมาตรงนี้นะครับนี่เป็นทางออกแบบนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นการ Fast Travel นะเพื่อนๆของไอ้ธุรกิจ Garment Factory ไอ้ระบบนี้มีตั้งแต่ภาค Legacy แล้วนะครับผมใครที่เล่นภาคเก่าหรือภาคใหม่ก็สามารถทำได้นั่นเองนะในการ Fast Travel นะครับปกติการ Fast Travel จะมีแค่แบบนี้นะครับผมสมมุติว่าเรากด Enter ไปมันก็คือจะไปโผล่แบบ ตรงนั้นเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมมีเยอะนะครับบอสตันเดลเปียโรลาเมซาเอลเซียนะครับเยอะมากๆหรือว่านอกเมืองไกลๆเลยก็ยังมีนะครับอันนี้ก็เป็นระบบการ Fast Travel อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ เห็นไหมครับผมแค่นี้เราก็จะมาโผล่ที่ไกลๆแล้วโดยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะอันนี้ผมโหลดไม่ถึง10วินะครับคือมาเลยนะครับผมนี่นะ ถ้าเราอยากกลับไปเราก็กดตัว E นะครับผมเพื่อกลับGarment Factory นะครับก็มันเป็นอะไรที่สะดวกนะนี่หน้าตามันนะครับผมถ้าเราไปใกล้ๆเนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับเราสามารถกลับที่ Garment Factory ได้นะแต่ว่าจะแบบจะไม่สามารถไปที่อื่นได้อีกนะครับผมคือมันจะกลับ Garment Factory เท่านั้นถ้าเราอยากไปที่อื่นเราต้องเลือกที่ Garment Factory เท่านั้นนะเพื่อนๆเราต้องยืนอยู่ที่ Garment Factory นะครับเราถึงจะเลือกไปที่อื่นๆได้แต่ถ้าเราอยู่ที่อื่นอยู่แล้วเราจะไปได้แค่ Garment Factory เท่านั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันจะไม่มีทุกจุดนะครับจะมีแค่เฉพาะบางจุดเท่านั้นเองนะแบบที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อกี้เลยนะครับมาดูวิธีการFast Travel แบบที่2นะครับแบบที่2เนี่ยจะมีแค่เฉพาะ next gen นะครับหรือแค่คนที่เล่นภาคใหม่นั่นเองนะเพื่อนผมจะเรียกภาคเก่ากับภาคใหม่แล้วกันนะครับภาคเก่าเนี่ยทำไม่ได้แต่ภาคใหม่ทำได้ก็คือเพื่อนๆ โทรหาแท็กซี่นะครับ
A car will be with you soon.
โอเคพอเพื่อนๆโทรหาแล้วนะครับก็รอแท็กซี่มานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นแท็กซี่กัน โอเคแท็กซี่มาแล้วนะครับ พอมันมาปุ๊บมันบีบแตรเราเนี่ยเรากดตัว F ขึ้นรถนะครับพอเรากดตัว F ขึ้นรถนะครับถ้าใครโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเดี๋ยวผมจะสอนการ AFK นะครับใครที่อยากปล่อย AFK นะครับผมสามารถเรียกแท็กซี่แล้วก็ปล่อยแบบนี้ได้เลยนะครับได้ทั้งภาคเก่าและภาคใหม่นะครับเรียกแท็กซี่มานะครับแล้วเราก็ปล่อยเนี่ยนั่งจ้องหน้ากับเนี่ยเจ้าของแท็กซี่อย่างเงี้ยไม่ต้องกดอะไรนะครับมันก็จะเป็นการที่ปล่อย AFK นั่นเองนะเพื่อนๆถ้าใครที่อยากจะ AFK นะครับอย่าลืมนะครับอย่าเปิด CO หรือ MC ทิ้งไว้นะครับไม่งั้นมันจะมีการปล้นได้แต่บางธุรกิจต้องยอมรับนะครับบางธุรกิจก็จะมีการปล้นอยู่ดีนะต่อให้เพื่อนๆไม่เปิด CO หรือ MC นะครับอย่างเช่นธุรกิจขนกล่องอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆมีเกิน limit ที่เขาตั้งไว้อย่างเงี้ยมันก็จะมีโอกาสที่จะโดนปล้นแล้วนะครับโอเคมาดูวิธีการ fast travel กันนะครับวิธีการ fast travel ให้เพื่อนๆเลือก A หรือ D นะครับผมไปเรื่อยๆนะเนี่ยแล้วเพื่อนๆสังเกตใน map ซ้ายนะเพื่อนๆสังเกต map ซ้ายไว้นะครับเนี่ย map เนี่ยซ้ายไว้นะครับซ้ายล่างเนี่ยเพื่อนๆต้องเลือกเป็นแบบที่มันปักหมุดเห็นไหมครับมันจะมีปักหมุดเห็นไหมแบบนี้คือปักหมุดอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนปักนะแต่ทางตัวเกมเนี่ยเขาเป็นคนปักมาให้นะครับเราต้องเลือกอันที่มันปักหมุดนะครับเนี่ยเลือกปักหมุดอย่างนี้นะเนี่ยเห็นปะเลือกเฉพาะปักหมุดนะพอเพื่อนๆเลือกปักหมุดปุ๊บเนี่ยเราก็กด enter ไปพอเพื่อนๆกด enter ปุ๊บเพื่อนๆกด enter อีกทีหนึ่ง
Okay, we're here.
เห็นไหมครับผมเราก็จะมาโผล่ข้างบนแล้วนั่นเองเพื่อนๆเป็นการเรามาตามปักหมุดนะครับผมเคยลองกดปักหมุดเองแล้วเนี่ยวิธีการปักหมุดก็คือกดเมาส์ไอ้ลูกกลิ้งเมาส์ครับกดคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการปักหมุดใช่ไหมแต่ทำไมไม่รู้นะครับว่าแท็กซี่มันถึงไม่มาตามหมุดที่เราเป็นคนปักนะครับมันจะไปหมุดตามที่แบบเหมือนเขาปักมาให้นะครับเราต้องเลือกแบบนั้นนะแล้วเรากด enter อีกทีเพื่อทำการ fast travel นั่นเองนะเพื่อนเห็นไหมนี่ก็เป็นการ fast travel อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้เฉพาะ GTA Plus หรือเปล่านะครับผมว่ามี GTA Plus อยู่แต่ผมอะ ใครที่ไม่มี GTA Plus ลองเอาไปทำก่อนนะครับถ้ามันไม่ได้ก็โอเคมันน่าจะได้เฉพาะ GTA Plus นะแต่เอาง่ายๆว่าไอการทำแบบนี้น่าจะได้แค่เวอร์ชั่นใหม่นะครับวิธีการ Fast Travel แบบนี้นะฮะมาครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ Fast Travel นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการย้ายโรงรถนะเพื่อนๆโดยที่เราไม่จำเป็นต้องขี่รถไปขี่รถมานะครับผมเหมือนภาคเก่านะครับให้เรากดตัว M ขึ้นมานะครับผมเลือกคำว่า Manage Vehicle นะครับเลื่อนลงมาคำว่า Vehicle Organization นะครับ พอกดเข้ามานะครับเขาจะขึ้นไปโรงรถของเราใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับสมมุติว่านะฮะ ผมจะย้ายรถ ผมจะย้ายรถไอ้นี่เห็นไหมฮะ Elegy RH8 นะครับไปโรงรถใหม่เป็นโรงรถ100 คันของผมนะครับผมก็กดที่ Vinewood Club Garage นะครับเลือกโรงรถอันนั้นนะแล้วก็ไปเลือกวางนะครับว่าผมจะวางไว้ที่ไหนนะครับสมมุติว่าผมจะวางไว้ที่ชั้น3แล้วกันนะครับพอผมก็กด enter แล้วก็ยืนยันเพื่อ enter อีกทีนะครับอันนี้ก็ย้ายมาแล้วนะนี่ครับนี่คือวิธีการย้ายง่ายมากนะครับสมมุติว่าผมจะย้ายกลับอุ้ยอันนี้มันแบบเฮ้ยผมเลือกผิดแต่ผมอยากแบบจัดโรงรถเป็น Honda Nissan Toyota เราก็กดเข้าไปทีหนึ่งนะครับแล้วเราก็เลือกโรงรถกลับคืนไปเหมือนเดิมก็ได้นะครับหรือว่าไปโรงรถไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับกด enter เข้าไปแล้วก็กด enter อีกทีเพื่อทำการยืนยันนะครับมันก็จะไปโรงรถตามนั้นแล้วนะครับแต่ว่าวิธีการย้ายโรงรถแบบนี้มันห้ามอยู่ในโรงรถอะสมมุติว่าเราจะย้ายรถจากเอเจนซี่ไป auto shop ใช่ไหมเราห้ามยืนอยู่ในโรงรถนะครับเราต้องยืนอยู่แบบเนี่ยที่สาธารณะแบบนี้นะครับตรงไหนก็ได้นะข้างหน้าตึกก็ได้อะไรเงี้ยแต่ห้ามยืนอยู่ข้างในตึกนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมจะย้ายรถจาก auto shop ไปเอเจนซี่ผมห้ามยืนใน auto shop หรือว่ายืนในเอเจนซี่ก็ตามนะครับหรือว่าห้ามยืนในโรงรถไหนก็ตามนะครับมันต้องออกมาข้างนอกนะออกมายืนข้างหน้าตึกได้เลยนะเพื่อน ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการที่เราจะ fast travel แล้วก็วิธีการย้ายรถนะครับผมใน ภาคใหม่นะครับใครมี trick อะไรก็สามารถมาแนะนำหรือคอมเมนต์บอกเพื่อนๆเราได้นะครับว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งจะลองเล่นนะสำหรับ Next Gen ก็รู้แค่คร่าวๆนะครับผมก็เอามาแนะนำกันนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย